โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเล่น map
เข้ามาละสร้างเลย
IV แล้วนะครับ มาเพื่อน เดี๋ยวกูสร้างแป๊บ โหแม่งน่ากลัว มีกันอยู่2คนนี่เหี้ย เอาเดี๋ยว รอคนอื่นไหม อยากให้คนอื่นเข้ามาจังเลยวะ
เออกูกลัวจริงไง
น่ากลัวไว้อะ
นับ1 ถึง 10เท่านั้นไม่มีคือกดเลย
เอ้า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไป โหแม่งไม่มีใครเข้ามาจริงอ่ะไอ้กลัวนะเว้ยกี่โมงวะ
ไอ้เชี่ยมันกลัวกันนะวะไอ้เหี้ย
ตอนนี้กี่โมง
เดี๋ยวจะ
ตอนนี้5 ทุ่มไหมเหี้ย
โอ้ห้าทุ่มครึ่ง
5 ทุ่มครึ่งด้วย โอ้โห เราแม่งมาเอายากสุดเลยอ่ะทำไมเราไม่เอาง่ายสุดก่อนวะ
เราจะ
อุ้ย
เชี่ย
กูตกใจเหี้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เปิดมา
ระดับนี้ละ
ก็โชว์ซาวเลยนะไอ้เหี้ย
ถ้าเล่นแบบนี้มันแลดูแบบเด็กมันดูเด็กเด็กไว้น้อง
เราเก่งไงไอ้เหี้ย เดินขึ้นข้างบนปะ อุ้ยแต่กูกลัวข้างบนมีอะไรวะ เรา
ทำเร็วไปเนี่ย
ไป อะไรมันขึ้นอะไรให้อ่านอะ
ไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
The No Side Leisure Confusing Way High School ตอนนี้เราอยู่โรงเรียนเหรอ
มันเรียนเหี้ยเนี่ย
มันบอกว่า High School อะ Mom Dad อะไรก็ไม่รู้ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ มืดจังอะ เปิดไฟดิ โห น่ากลัว ไอ้เหี้ย กูกลัวเนี่ย ไอ้เหี้ย <laughs> 5 ทุ่มไอ้เหี้ย อะไรอะ อุ้ย
เอ้ย
เสียงอะไรอะ
สัตว์
เสียงอะไรแตกวะ กูกลัว
ก็ตกใจดิ
กูกลัว ไอ้เหี้ย เอาแต่แรกเลยเหรอวะ
เข้าดิ
ไม่เอา มึงเข้าไปก่อนดิเพื่อน กระจกแตก
ออก แค่นาฬิกาตก
ห้องอื่นนะ เปิดห้องอื่นดิ เหี้ย ห้องไหน ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายดี เอาซ้าย เอาซ้ายเปิดไม่ได้ บังคับให้กูเปิดห้องที่มันเหี้ยที่สุดด้วย ขวาเปิดได้ไหม ขวาก็เปิดไม่ได้ป่ะเพื่อน มันเปิดห้องอื่นห้องอะไรไม่ได้เลย เปิดไฟยังไงอะ ตรงนี้เปิดไฟได้ไหม เปิดได้ เปิดได้ เปิดไฟหมดอะ เอาให้สว่างทั้งบ้าน มันเขาเรียกบ้านไหมเนี่ยอะ มันบอกว่าไฮสคูล รองเท้าใครเนี่ย
เอ้ย
มันบังคับให้เราขึ้นข้างบนวะไอ้เหี้ย
ลง
ข้างบนมันต้องมีเหี้ยอะไรแน่เลย
มึงบังคับด้วยเนาะไอ้เหี้ยกูไม่ไปไม่ได้ไง
<laughs> มันต้องไปอ่ะคือมันต้องบังคับอ่ะเพื่อน
เพื่อนมึงขึ้นไหม
นี่มึงเห็นไหมน่ะ ประตูสีแดงด้วยไอ้เหี้ย มึงมาดูตรงนี้ดิน่ะ
กูเห็นแล้วหัวใจกูจะวายเนี่ย
<laughs>
กูเห็นแล้วมึงเห็นไหม
เห็นเพื่อน
เห็นเป็นกูใช่ไหม
มึงเห็นเหมือนกันใช่ไหมเพื่อน
ใช่ ไม่เราไม่พูดว่ามันเพลง
มันคืออะไรวะมันขยับได้ด้วยเพื่อน ไอห้องนั้นมันขยับได้ด้วยอ่ะโหบังคับให้ไปห้องนั้นอย่างเดียวเลยอะไม่ไปได้ไหมอ่ะ
มึงให้กูไปอย่างเดียวเลยเอ้ยสัตว์ตกใจ
กูปิดเองอ่ะกูกลัวไอ้เหี้ยกูไม่อยากไปไอ้เหี้ยมันบังคับให้ไปอย่างเดียวเลยอ่ะ
เพื่อนมึงคนถ่ายคลิปนะเพื่อน
ไปดิ ต้องเอาไฮไลท์ใช่ไหมเพื่อน
อืม
โอ้โห น่าไปไหมเนี่ย
มันน่าจะแค่
มันบินรอเลยอ่ะมึงว่าน่าไปไหมล่ะไอสัตว์มันบินรอเลยอ่ะ อุ้ยหมาเห่าด้วยหมาบ้านกูเห่าด้วยไอ้เหี้ยมันบินรอเลยอ่ะ ไอตัวคอยาวอ่ะ อุ้ย
เหี้ย ถ่ายหรือเปล่า
เชี่ย เชี่ยเลยอ่ะ
สัตว์ แรกเรียวอะ
เต็มเต็มตาเลยเมื่อกี้อะ มอมวาแล้ว you something is you I shall has I open the room ห้องฉันมันมีอะไรสักอย่างเหรอ
อ๋อมันใบ้เราเมื่อกี้มันอ๋อมันไม่กะจะหลอกเราหรือเปล่า
ไม่รู้มันบอกว่าห้องฉันมันมีอะไร something ไง
แต่แม่งบินรอเลยไง
อืมแม่งเห็นแต่ขาไอ้เหี้ย
นิวซูเปอร์แมน
เปิดไฟแม่งให้หมดอะ
เฮ้ย
บังคับให้เอ้ยอันนี้รูปอะไรวะ มึงไม่อยากหันไปในห้องเลยวะทำไมมึงกล้าจังวะเพื่อน โอ้ห้องมันเยอะเหลือเกินเนาะ กูว่ามันไม่น่าใช่โรงเรียนนะเนี่ยเพื่อน
เพื่อน
อะไร
ดูเดี๋ยวกูเปิดให้ห้องเนี้ย
ปิดประตูก่อน มีอะไรปะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องเรียนเฮียเนี่ยห้องน้ำอย่างโคตรหรู
อ๋อเดินเดินทะลุได้ด้วยเดินทะลุกระจกได้ด้วยไอ้เหี้ย
ได้แล้วเมื่อไหร่กูจะเจอกุญแจเฮียอะไรนั่นบอกเนี่ยตัวเฮียเนี่ย
มันมันต้องเปิดลิ้นชักเปิดอะไรเปล่า เอ้ยนี่ไงเปิดได้เนี่ยเพื่อน
เปิดไหม
กูได้กุญแจแล้ว
เปิดไงอ่ะ
นี่ไงเนี่ยได้แล้วเนี่ย
อ๋อมันเปิดได้บางอันนะนะ
เออมันน่าจะเปิดได้บางอัน เราก็หาเดินดู เอ้ยไอห้องนั้นเราหายัง เหมือนมันมีกุญแจสองอันนะกูว่า
ยัง
ไม่ใช่กูว่าดิมันว่า ห้องนี้เรายังไม่หา เปิดได้ไหม
ไม่ได้เอ้ยหรือว่ามันให้เราเปิดห้องนู้นแล้วเราไปอีกห้อง
อาจจะใช่แล้วมันก็จะหลอกเราไปลงไปดิกูมีกุญแจอยู่
แต่กูไม่มีมึงเปิดก่อนเลย
กูมี กุญแจเปิดห้องไหนวะ น่ากลัวจังวะเหี้ย ขนลุกว่ะเปิดห้องไหนวะ
ลองห้อง
ไม่เราเอาห้องนี้เพื่อนมึงมาส่องไฟดิเอาห้องนี้ก่อนเพื่อนมันจะได้ไม่น่ากลัว อุ๊ยเปิดได้ด้วยชิบหายแล้วน่ากลัวจังวะ มึงเข้าไปก่อนดิเพื่อน
ไม่แต่ตัวอะไรวะ
อ๋อ
ตรวจสอบรถยนต์ว่ามีอะไรหรือเปล่า
กูเตรียมกดเปลี่ยนหน้าแล้วเมื่อกี้ อุ๊ย มีรถละมีประตูอีกแล้ว เออประตูเปิดได้ด้วยเอาเห็นอะไรไหม ไม่มีอะไรเพื่อน น่ากลัวเออ มองไม่เห็นด้วยต้องไปทางไหนเนี่ย เดิน
ตามไฟไป
เดินอ้อมเนี่ยเหรอ โอ้ ไปเดินไป
เพื่อนเนี่ยไม่เห็นมีเหี้ยเลย
ตรงนู้นเปล่าเนี่ย อ้าวก็ไม่มีอะไรนี่หว่าเอาหรือว่าต้องลงน้ำวะ
เพื่อ
เดินบนน้ำได้ด้วย
แม่งโยนกุญแจไว้ในน้ำปะวะเหี้ย
<laughs> เออมันก็ไม่มีอะไรนะเว้ย เฮ้ยเสียง เปิดมึงปิดประตูเหรอ
กู เออ
ตกใจหมดเลยเนี่ย
แล้วมึงกลัวไอ้เหี้ยเนี่ยได้ป่ะดิ
ไม่เอาไอ้เหี้ยเดินไปเดี๋ยวมันก็เดินไปเดี๋ยว เนี่ยเราเดินดูตามทุ่งหญ้า
เออเนี่ยมันให้เราเดินออกมาเดี๋ยวว่าต้องมีเหี้ยอะไรสักอย่าง
เออ
ไม่งั้นมันคงไม่ทำมันหรอก
เออ มันจะปล่อยให้กูงงอะไรเนี่ยไม่เอากูไม่อยากงอมนะเว้ย
ไปเจอแล้วไอ้สัตว์
ไหนอะ
อย่างเนี้ย
เอ้า
ไอ้มึง
ไม่เห็นเหรอวะตอนเราเดินมาเราไม่เห็นเหรอ
มึงหยุดแล้วมึงไปเปิดดิ
เอ้ามึงเก็บยังเนี่ย
เก็บแล้ว
อ่ะไป
แต่กูอยากให้มึงเปิดไม่อยากเปิด
ได้เพื่อน ไว้ใจกูเพื่อน เป็นหน้าที่กูเอง หนึ่งสองสาม โอ้ไม่มีอะไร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 
สัตว์ กระพริบเลยเหี้ย อะไรเนี่ย
ปิดประตูดิปิดประตูดิ
เหี้ย ไม่เอาเดี๋ยวเผื่อแม่งมาวิ่งหนี
กูกลัวเพื่อน อุ๊ย มีอะไรปะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ ห้องอะไรวะ เอ้ยตรงนู้นไฟกระพริบว่ะเพื่อน
แต่
ว่าทำไมไฟมัน
เฮ้ยเหี้ย
กระพริบหมดเลยวะ
โต๊ะไอ้เหี้ยโต๊ะสนุกตรงหน้าเข้าเกมนี่หว่าไอ้เหี้ย
ฮะ
โต๊ะสนุกตรงหน้าเข้าเกมไอ้เหี้ย
เออวะเอ้ยจริงเหรอ
เออ
เออดี แล้วกูกลัวกูเริ่มกลัวแล้วเนี่ย
ใช่ปะวะ
<laughs> เอามึงจะมาหลบมุมกับกูทำไมเนี่ย
เอ้ยมึงดิ
ไปเดินไปเฮียเดินไปมันต้องมี something มันบอกว่ามี something
เออมึงก็เดินขึ้นมาดิเราเจอผีแค่ครั้งเดียวเองไม่
กูก็ กูก็
มันต้องเจอเยอะกว่านี้ดิ
กูก็เดินตามมึงอยู่เนี่ย เอางั้นเลยเหรอ อ่ะเอาดิเอาดิเอาดิ
เออ เอามึงก็เดินดิ มึงกลัวอะไรเดิน
<laughs> เสียงมันดังอ่ะเสียงมันแยกซ้ายขวาด้วยอ่ะไอ้เหี้ยเดินมันก็เดินไปดิ
มัน
เดินไปตรงมีไฟเดินไปตรงมีไฟเว้ยเดินไปตรงมีไฟเชื่อกู โอ้โหมันห้องใหญ่อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
เอ้ย เออ
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ห้องไม่ใหญ่ห้องไม่อย่างเยอะเลยไม่เห็นเอ้ยมันเป็นแค่หุ่นแต่ห้องไม่อย่างเยอะกูกลัว
มึงเห็นไหม เออห้องแม่งโคตรใหญ่เลยอ่ะเหี้ยกูนึกว่ามีแค่โต๊ะสนุกแล้วก็มีกำแพงไอ้เหี้ยทำไงดีเนี่ยมันบังคับให้เราไปด้วยไอ้เหี้ย มีอะไรปะ
ลงลงลงจะมีโน้ต
โน้ตอะไร
อ่านโน้ตมันครับมันอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยอะไรอ่ะเอ้ยเชี่ยอะไรอ่ะเฮ้ยเชี่ยอะไร
อะไร
เชี่ย
อุ้ยอุ้ยเอ้ยเอาเฮียเลยอะ
ช็อตไอ้เหี้ย
อะไรอะ
เออเอ้ยมึงอ่านโน้ตที่ว่าแล้วมันเป็นนั้นได้ปะ
Tip to read note อะไรเนี่ย
มันอันเขียนว่าอ่านโน้ตไม่เท่ากัน
เอา มันหายแล้วอะ repeat อันนี้ item คืออะไร
ก็มันเขียนว่าโน้ตว่าโน้ตไม่เท่ากันก็คือไม่มีโน้ตอ่ะ
to read note เออไม่มีโน้ต
โอ้โหแล้วห้องนั้นใครจะไปวะน่ะโอ้ยเหี้ย
หันไปแล้ว มันบังคับให้เราไปห้องนั้นน่ะไอ้เหี้ยมันบังคับอ่ะไอ้เหี้ย แล้วโดนหลอกอ่ะ
มึงกูเดินถอยหลังนะ
เออเอา อุ๊ยแต่ห้องมันใหญ่อ่ะ
มึงเดินตามมาดิมึงเดินมาดิมึงเดินมาใกล้กูดิ
มึงเดินไปไหนก็ได้ที่มันมีมุมอ่ะมีมุมอ่ะกูอยากหลบมุมอ่ะไอ้เหี้ยมึงหันหน้าไปเลยไปขวามือนะไปขวามือ
เดินมาใกล้
เออเนี่ยขวามือไม่มีอะไรเว้ยเพื่อนเอ้าแล้วทำไมหุ่นมาขยับอ่ะ
ๆมุดมุด
หุ่นมาขยับนะเว้ยตอนแรกกูเห็นหุ่นมันยืนอยู่ข้างโต๊ะสนุกอ่ะ
ใช่เหรอ
เออกูมีคลิปกูมีคลิปกูมีคลิป ทำไมมันยืนงั้นน่ะ แต่ตอนแรกกูเห็นมันยืนข้างโต๊ะสนุกนะเว้ยไอ้เหี้ย I need a crowbar to
มึงออกมาสิออกมาสิออกไปกู
break this my bed I can อ้าวทำไมมึงไม่อ่านอ่ะมันภาษาอังกฤษเดี๋ยวของกูอ่ะอ่านไม่ออก
ไหนอะ
มันขึ้นตัวอักษรเมื่อกี้เนี่ย กูไม่อยากไป
อ๋อกูไม่เห็น
กูกลัวหุ่นว่ะเฮียกู
แกหาจากไหนเนี่ย
กุญแจอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยนี่ไงแฉลงเพื่อน แฉลง เนี่ยกูได้แล้วกูได้แล้ว งัด
เปิดดิ
งัดงัด เอา
เอ้ยกูว่ามันให้หยิบแฉลงกูว่าต้องมีส้นตีนอะไรแน่เลย
มีอะไรอ่ะ แฉลงใช่
ไม่รู้คุยไว้ก่อน
เอาไว้ฟาดผีเปล่าไอ้เหี้ย ฟาดผีแม่งดิ ทำไมตรงนี้มันสีแดงอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ช่วยหากุญแจก่อนอ้าวเสียงเปียโนหายแล้วไอ้เหี้ย
มึงหมากูเห่าด้วยไอ้เหี้ยโอ้ เฮ้ยนี่ไงเหี้ยดูดิเหี้ยแม่งให้เอาแฉลงมางัดตรงเนี้ย
เออเออว่ะ
อุ๊ย อะไรอ่ะเหี้ย อะไรอ่ะ กูหลบ
เหี้ยเสียงอะไรอ่ะ
กูหลบมุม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 
ไอ้เหี้ยเสียงอะไรอ่ะ
เอ้ยกูขนลุกตอนนี้กูขนลุกกูขนลุก
กำลังออกไปกำลังออกไปงัดไอ้เหี้ยโดนเหี้ยอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ อ่ะไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
มึงเดินเข้ามาสิ
กูเดินตามมึงอยู่เนี่ย น่ากลัวเหี้ยเดินไปดิ
อ๋อไอ้เข้ามา ไม่มึงก็เดินไปสิ
ไม่เอากูกลัว
เหมือนเหมือน
ไปเพื่อนเร็วเพื่อคลิปเพื่อน
เฮ้ยเหี้ยผีนอนตายนี่หว่า
What the is this Halloween Halloween เหี้ยอะไร
นี่มันน่าขนลุกชะมัด ไอ้เหี้ยผีตาย
เว้ยมันโดนมัดเพื่อน ไอตัวนี้แหละ ไอที่มันบินอะ
ดอกแม่ง
ดูสภาพหน้ามันเด เหยียบหัวมันได้ป่าวะ
กูเจอ เอ้ยเจอกูเจอแล้ว เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย เฮีย <laughs> กูหลบ
หาย
ไอ้เหี้ยกูเกือบตกเก้าอี้เหี้ย
ไอ้กูโดนเมื่อกี้
กูก็โดนไอ้สัตว์ที่มันเป็นหน้าแดงๆอ่ะใช่ไหม กูเกือบตกเก้าอี้โอ
เว้ย้
ยโอ้กูหลบมุมกูเข้าไปหลบมุม กูหลบมุม
มึงเข้าไปเปิดกุญแจสิกูไม่ได้หยิบกุญแจมา
ให้กูทำใจก่อนเพื่อน กูตกใจจริงไอ้เหี้ยเมื่อกี้เนี่ย
ขันเสียได้เย้ย
เออขวัญเสียเลยเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา
กูว่าแล้วหยิบกุญแจปุ๊บมันต้องมาปั๊บกูว่าแล้ว
เหี้ย เออกูว่าแล้วมันจะนอนนิ่งๆไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ย
เออ
กูน่าจะเหยียบหัวมันไว้เนาะไอ้เหี้ยเมื่อกี้น่ะ แม่ง ไปดิ
เปิดนะ
กูระแวงหุ่นชิบหายเลยว่ะไอ้เหี้ยหุ่นมันเป็นอะไรวะ
เปิดสิน้องเอ้ย
กูไม่ได้เอากุญแจมึงก็เปิดดี
กูไม่ได้เอากุญแจมานี่สาระเลย
เอาดี เพื่ออะไรอ่ะไอ้เหี้ยไม่อยากเดินกลับไปอีกรอบไอ้เหี้ย
เออ
อ่ะมาผีมันไม่อยู่ละผีมันไม่อยู่ละผีมันไม่อยู่ละ
เออ ได้ไอ้สัตว์
ใครจะไปหยิบไว้กูดุงขนาดนั้นนะ ไหนกุญแจอยู่ไหนเดี๋ยวกูหยิบเอง
กูว่าแล้วต้องกดกูว่าแล้วกด E ทีไม่ต้องมาแน่นอนไอ้สัตว์
เออกูหยิบแล้วกูหยิบละ เฮียขนเอ้ยขนมาเฮีย กระจิตกระใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเนี่ย ดูมึงส่องไฟไป มีอะไรปะ ไอ้กูหนาวอ่ะเฮียกูรู้สึกหนาวหนาว
เฮ้ยเป็นห้องเอ้ยเป็นห้องใต้ดินว่ะ
โอ้แม่งหลอกกูลงไปฆ่าอีกแล้วแม่งใต้ดินอันนี้ใต้ดินแล้วมันยังมีใต้ดินอีกอะไอ้เหี้ย มันทำมาเพื่ออะไรเนี่ยไปลงไปลงไปก่อน ลงไปก่อนเพื่อน เออมึงหันหลังไปมึงหันหลังไปเดี๋ยวกูมองข้างใน เออ อะไรวะน่ะ มันทำไมมันมีโซ่
<chuckles>
อะไรมึงจะกลับมาทำไมวะไอ้เหี้ยกูมองอยู่
ไอ้มึงก็เลยมึงเดินใกล้ๆกูดี
กูก็เดินอยู่กูมองอยู่ไงว่าข้างหลังมันมีอะไรไง แดงๆอ่ะ เหี้ยนรกปะเนี่ย
เห็นเลย
กูอยู่นรกปะเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
ตัวเหี้ยอะไรวิ่งผ่านอ่ะ
<chuckles>
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เอาเอา
ไอ้เหี้ยโคตรไกลเลยเหี้ย
เอาไม่เอา
แล้วกูจะวิ่งกลับทันไงเนี่ย
เอาไม่เอา
กู
เออ ไอ้เหี้ย
ขวัญไอ้ขวัญมา กูกลับมาทำขวัญกัน ขนลุกกูขนลุก
ไอ้เหี้ย
แม่งน่ากลัวกว่าอันนั้นอีกเพื่อนเนี่ย
เฮ้ย เพื่อน
ไม่
เรารู้แล้วว่ามันจะมีอะไรไม่สุด
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อนอย่าไปกลัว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 เชื่อใจกูมึงเชื่อมึงเชื่อกูมึงเชื่อกูมึงเชื่อกู
ป่ะ
หันหลังไม่เห็นอะไรเว้ยเพื่อนหันหลังไม่เห็นอะไร แต่มึงมองไว้นะมึงมองไว้ ถึงยังไงกูกลัวกูไม่อยากออกไปเลยอะ
เออ
นรกเหรอวะไอ้เหี้ยทำไมมันแดงเนี่ยมันมีน้ำอะไรด้วยอะ
เวียนน้ำด้วยว่ะ
โอ้ให้ลงน้ำด้วย ไม่อยากลงเลยอะ
ตอนนี้หน่วยกล้าตายก็ต้องเป็นมือแล้วแหละ
มึงบังคับกูด้วยเกม
โตแล้วโตแล้วไม่กลัวสัตว์ หุ่นส้นตีนอะไรเยอะแยะเนี่ย
มันอ่านว่าอะไร What kind of sick nightmare is this
นี่ นี่ฝันร้ายแน่นอนว่านี่มันไม่ใช่บ้านของฉันอีกต่อไป
ฝันร้าย หุ่นเยอะจังวะ อยากเอา RPG ยิงจังเลยวะเหี้ย อย่าเดินไปใกล้มันดิ ตัวนั้นมันจะวิ่งมาไหมอะ
เออแม่งกดดิ้งไม่ได้ด้วย
กูว่ามันต้องวิ่งมาเพื่อน โอ้มันกะให้เราเจอผีอยู่แล้วอะ เอาวะยังไงก็ต้องเจอเพื่อนยังไงเราก็เจออุ๊ย
เออมันกะ
หุ่นเยอะจังอะ กลัวนะเว้ยเฮียกูก็กลัวไปนะเว้ยเฮียทำไมหุ่นมันตัวเริ่มใหญ่ ขึ้นเรื่อยๆวะ
อืมเอ้ย
อุ้ยเอา
เอ้ย อะไรอ่ะ
อยู่ๆกูก็ตาย
เอ้า ไอ้เหี้ยอยู่ๆมันก็ขยับมึงบ้าเปล่า
เอา อยู่ๆกูก็ตาย
โอ้โห
เอา
กูก็ตายเอ้า
มันแฝงตัว
แล้วกูจะดูออกได้ไงเนี่ยไอ้สัตว์
เอา เอา What the fuck What the fuck
อ๋อ โอ้ เล่นยากชิบหาย
กูว่าจบ กูว่าจบพอแค่นี้ EP นี้พอแค่นี้